สวัสดีผู้ชมช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ไลฟ์สไตล์ Brother Boom วันนี้เป็นวันเสาร์ วันหยุดสุดสัปดาห์เช่นเคย ผมก็จะมาตกปลาเหมือนทุกๆครั้ง สภาพหมายวันนี้ก็ โอเค ดูโล่งดี น้ำในคลองก็ใส วันนี้เรา จะไม่มาตกปลาชะโดแล้ว เราจะมาตกปลา ดูกันขอซูมไปดูให้ใกล้เลย ขึ้นยุบยับยุบยับเต็มคลองไปหมด มาจากไหนเนี่ย โอเคครับ เราจะมาตกปลาสวายกัน โอเคครับ มาดูชุดอุปกรณ์ที่เราจะใช้ตกสวายวันนี้ก่อน อย่างเคยครับ รอกก็จะเป็นรอกเบอร์สี่พัน สายเมนผมก็จะเป็นยี่สิบปอนด์ ชุดสายหน้าก็จะมีตะกั่วขนาดประมาณสิบกรัมสิบห้ากรัมทั้ง ลูกหมุนตัวหนึ่ง ชิ่งหน้าผมก็จะเป็นสาย พี อี สาย พี อี นะครับ เบอร์หนึ่งหรือประมาณสักยี่สิบปอนด์ ตะขอเบ็ดตาเบ็ดของผมก็จะเป็น ตะขอเบ็ดตูดห่วง ตะขอเบ็ดตูดห่วง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ฮีโร่มั้ง เบอร์เก้า อันนี้ ขอเบ็ดตัวนี้แข็ง ผมลองใช้มาแล้วแข็งมาก อัดปลา ไซส์สิบไซส์สิบห้านี่เอาอยู่ เบอร์เก้าเนี่ย โอเค อาจจะดูเล็กไปสำหรับตกสวายนะครับ แต่ว่า หมายที่เราตกตัวนี้เป็นหมายคลอง ไม่รู้ว่าปลามันจะกินระแวงไหมไม่แน่ใจเราก็ ใช้เบอร์เล็กๆไว้ก่อน อืม อ้อลืมบอกไปครับ <laughs> ชิ่งหน้าของผมนี่จะยาวประมาณหนึ่งฟุต ชิ่งหน้านะครับ ชิ่งหน้าจนถึงตาเบ็ดเนี่ยยาวประมาณฟุตหนึ่ง บางท่านในที่ตกสวายสวายตกสวายตามคลองกันอาจจะใช้ชิ่งหน้ายาวประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ แต่ที่ผมเลือกใช้ หนึ่งฟุตนี่ก็เพราะว่า สภาพหมายของผมดู พื้นที่ในการตีส่งเหยื่อมันน้อย การใช้ชิ่งหน้ายาว มันก็อาจจะตีลำบากหน่อยนึง ก็เลยเลือกประมาณฟุตหนึ่งน่าจะโอเคอยู่ โอเคครับ ทีนี้ส่วนเหยื่อของเรานี่เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการตกสวายขนมปัง โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ เกี่ยวขนมปังตกสวายของผมกันว่าเวลาผมตกสวายตามคลองเนี่ย ผมจะตก ลักษณะไหนเกี่ยวเหยื่อยังไง ครับมาตามชมกันครับ มาดูการเกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวขนมปังตกปลาสวายตามคลองกัน ผมจะเลือกขนมปังมาแผ่นหนึ่งนี่แผ่นอย่างนี้ ดูขอบอันไหนก้น อันนี้น่าจะก้นนะ อันนี้เป็นก้น ผมจะตัด ตรงมุมก้นนี้ ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เลือกตัดครึ่งหนึ่ง แชะ ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ หนึ่งแผ่นขนมปังเนี่ยจะตกได้ สองไม้ ตกได้สองอันตัดแบ่งครึ่ง เก็บไว้ ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวครึ่งนี้ ก็จะมาตัดขอบออก แชะ เอาขอบนะครับ ตัดขอบออก แชะ ขอบไม่เอา เลาะขอบออกหมดแล้ว เกี่ยวก็นี่เลยครับ ที่การเกี่ยวผมก็คือจะเกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวตรงขอบขนมปังที่ผมตัดเหลือไว้ตรงนี้ เกี่ยวไป ตรงกลางขอบนี้เลยครับ ชิป ก็ม้วน ม้วน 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 ม้วนแล้วก็บีบตรงก้นให้แน่นนิดนึง บีบตรงนี้ บีบแน่นไม่ต้องแน่นมากนะครับหนีบพอแน่นนิดนึง ให้มันอยู่เฉยๆอ่า เราก็จะเป็นชุด จะเป็นอย่างนี้ การเกี่ยวขนมปังตกอย่างนี้เขาเรียกว่าตกแบบไหนนะนุ่งกระโปรง หรือไม่ใช่วะ หรือเกี่ยวไงก็ได้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อาจจะเรียกว่าเกี่ยวแบบกระทงร่มก็ได้ เป็นตุ้มๆอย่างนี้ โอเค เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วเรามาตีเหยื่อกัน โอเคครับ เราตีเหยื่อลงไปแล้ว เหมือนเดิมครับ เราก็จะเปิดหน้ารอกทิ้งไว้ จะดูซิว่าปลามจะกินไหม รอกัน ลุ้นกันครับ เริ่มมีอาการครับ โอเค ไปแล้วครับ ทีนี้ สายออกจากรอกแล้ว นี่ วัดกันเลย ป๊าดขาด โอเคท่านผู้ชม ตัวแรกมาแป๊บเดียวกินขาดเลย <laughs> เออโอเค เราผูกสายหน้ากันใหม่ โอ้ยตัวใหญ่จัดเนี่ยท่าทางจะขาดจริงๆครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดสายหน้าใหม่แล้ว ชุดสายหน้าของเราตอนนี้ ผมจะใช้เป็น พี อี พี อี สองแทน <laughs> พี อี หนึ่ง ท่าทางจะไม่รอด โอเคมาตีกัน เอาละครับกินแล้วครับ ท่าทางจะหิวจัดแป๊บเดียวเอาเลย โอเคครับกินแล้วครับ
โอ้โหนั่นอะไรอ่ะปลาเหรอ
ปลาครับ
โอ้โห โอ้โหเริ่มเลย
<laughs> รุด
โอ้มันรูดไปเลยเหรอ นึกว่าเขากินเหยื่อไป
ก็ มันเอาแต่เหยื่อไปนะครับไม่เอาเบ็ดไปผมไปด้วย ตัวที่สองเราก็แห้วเหมือนเดิม มาลุ้นตัวที่สามอีกทีนึง อ่า หลังจากสองไม้แรกเรา ฟาว ไม่สายหน้าขาดก็ปลาหลุด เรา จะมาลองตีไม้สามกัน ดูซิว่าไม้สามเราจะได้ตัวไหม โอเคครับ ลองตีกันเลย โอเคครับ มาลองดูกันว่าไม้สามเราจะ work ไหม โอเคครับ กินแล้วครับ โอเค อ่า มาลองดูปลากัน มาขึ้นมาแล้ว นี่คือปลาสวายที่เราได้จากวันนี้ ดูจากขนาดตัวแล้ว น่าจะประมาณไซส์สามโล เห็นจะได้ โอเค เราจะมาปลดปลากัน ว้าว โอเคครับ รอปลดปลากันนะครับ ไป โอเค ลืมบอกไป โอเคครับ ได้มาแล้ว อ่ะ เราทำการปลดปลาแล้วก็ปล่อยปลากลับบ้านแล้ว อ่า โอเค ทุกคนอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมผมไม่เอาปลา อืม ผมเป็นคนที่ไม่กินปลาสวายอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อืม เนื่องจากที่ผมคิดในใจว่าถ้าเกิดวันนี้ตกได้เนี่ยผมจะไม่เอา ผมจะปล่อยมันไป วันนี้ผมจะปล่อยปลาทั้งหมดเลยที่ผมตกได้ โอเค เรามาลองดูกัน ว่าหลังจากเราคิดว่าเราจะไม่เอาปลาแล้ว จะได้ปลาสักกี่ตัวกัน โอเค อ้อ ลืมบอกไปนิกกี้ สักครู่ เรามาดูชุดอุปกรณ์เราดีกว่าหลังจากตกไป สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าติดมาได้ยังไง เอาขึ้นมาได้นี่สุดยอดจริงผมนี่ สงสัยแรงอธิษฐานว่าไม่ได้ปลานี่ จะได้ผลเล่นเอาเบ็ดโอ้โห ง้างขนาดนี้เลย แต่ก็ยังเอาขึ้นมาได้สุดยอดจริงผม ดวงนี่ดีจริงๆเลยเรา ดูตาเบ็ดนี่ครับ ง้างขนาดนี้เลย โอ้ย ตาเบ็ดเราไม่ดีหรือเปล่าวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเบ็ด ตาเบ็ดแล้วค่อยตีไม้ต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับมาตีไม้ที่สี่เอ้ยไม้ที่ สี่กัน นี้จะได้ปลาสักกี่ตัว ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ได้นี่ผมก็จะพอแล้ว ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว มาตีไม้ที่สี่กันดีกว่าครับ เอาละครับไม้ที่สี่เอาเลย ไม้นี้ต้องค่อยๆเล่นหน่อยนะครับตัวใหญ่ เวง ติดหางครับ จ้า อยู่ที่ว่าเอาหางไปเกี่ยวทำไม โอเค โอ้ถึงว่าแม่งหนักชิบหาย โดนหาง โอ้ ดวงกู โอเค นี่เต็มปากเลย ไซส์น่าจะเท่ากับตัวที่แล้ว ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้น่าจะห้าโล โอ้ โหโคตรเหนื่อย โอเค มาปลดปลากัน โอ้ มือสั่นเลยเรา หาง สภาพตาเบ็ดยังสมบูรณ์ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร ที่น่าจะโดนอะไรสักอย่างแหละเลยหรือว่าเบ็ด จะเป็นดวงซวยของผมแล้วมั้งได้ตาเบ็ดไม่ดี โอเคครับ โอเคครับ ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จไหม อืม ก็นับว่าประสบความสำเร็จอยู่ สองไม้แรก ด้วยความที่ผมไม่ได้ตกสวายมานาน ทำให้ คำนวณอุปกรณ์คำนวณอะไรพลาดไปหลายอย่าง ทำให้สองไม้แรกเนี่ยไม่ได้ตัว แต่เพราะว่าพอไม้ที่สามมาเนี่ย เรียกว่าดวงดีไหม ตาเบ็ดงอขนาดนี้ก็ยังได้ก็ถือว่าดวงดีอยู่ ส่วนไม้ที่สี่นี้ที่ <laughs> เรียกว่าดวงดีสุดๆละกัน <laughs> เกี่ยวหางแล้วยังขึ้นเอามาได้ โอเคครับ ถ้ายังไงแล้วผม ฝาก ช่องตกปลา ไม่ใช่ช่องตกปลาดิ ช่องกิจกรรมวันหยุดละกัน อ่า ของผมไว้ ชื่อช่อง Lifestyle Brother Boom ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เร็วๆนี้ โอเคครับผม สวัสดีครับ